เดินมาจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้ นี่กำลังเนี่ยเห็นชี้มือไหม
ครับ
เนี่ยนี่คือคนเจ็บ ชื่อนกคนนี้นะ
ครับ
คนเจ็บเดี๋ยว ตอนหลังเขารู้อ้าวเขาโดนกับสะเก็ดด้วยเขาไม่ตอนนี้เขาโดนแล้วเขาไม่รู้
เออ
กำลังมีเรื่องอากาศก็มาแย่งออกไป
คนนี้คือคู่กรณีใช่ไหมนกเนี่ยครับนกนะครับ
คู่กรณี
คนนี้ถูกยิงที่ขา
ใช่โดยประมาณเนี่ยยังตัวเองยังไม่รู้ว่าโดนเนี่ย แย่งมาก็เนี่ยมีเรื่องกันอยู่ตรงเนี้ย
โอ้แสดงว่า นก นกนี่
ขณะนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยเราได้มาบางส่วนแล้วนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญก็คือตรงจุดบริเวณเกิดเหตุนะครับจุดบริเวณเกิดเหตุเนี่ยเห็นภาพเป็นภาพจากมุมสูงนะครับเห็นว่า รปภ.เนี่ยได้กรูเข้ามานะครับก็ บริเวณเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับที่ ร้านเนี่ยเขาเช่าจากผู้ที่ได้สิทธิ์จากการรถไฟนะครับเท่าที่สอบถามเบื้องต้นนะครับ กลุ่มที่เกิดเหตุที่ยืนยันได้ตอนนี้นะครับคู่กรณี ชุดแรกเนี่ยมี10คนชาย9หญิง1นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมี9นะครับ ชาย5หญิง4นะครับ ส่วน ผู้บาดเจ็บที่เหลือคือลูกหลงตอนนี้4คน ซึ่ง4คนเนี้ย พนักงานสอบสวน สอบอย่างละเอียดแล้ว2ปากนะครับซึ่งข้อมูลเป็นประโยชน์เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเขาคือผู้เสียหายนะครับซึ่งเราได้ให้คำแนะนำเขาไปแล้วว่า ประสงค์อย่างไรให้มาให้การแล้วก็เราจะยินดี ดูแลนะครับช่วยเหลือเขาในเรื่องบาดเจ็บช่วยเขาฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไปครับ
ตอนนี้สถานบันเทิงนี่ถือว่าเข้าข่ายความผิดบ้างหรือยังฮะ
ก็ตอนนี้ผมให้ผู้กำกับลงไปดูให้ละเอียดนะครับเพราะว่า ตัวสถานบันเทิงแห่งนี้มีใบอนุญาต3วงเล็บ1นะครับปิดถ้าปิดก็ตี 2นะครับเพราะอยู่ในโซนนิ่งนะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ด้านหน้า นะครับเรากำลังให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาว่า ควบรวมเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่นะครับเพราะว่า จากการสอบปากคำ ผู้เสียหายคือเหยื่อนะคนโดนลูกหลงเนี่ยก็ให้การนะครับว่า อาหารก็นำออกจากร้านออกมาเสิร์ฟนะครับจ่ายเงินก็พนักงานเสิร์ฟก็เป็นพนักงานของที่ร้านนะครับตอนนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ครับเรื่องนี้ครับ เก็บทุกมิติอย่างที่บอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบทำไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่ช้าครับ
เฉพาะภาพตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยครับมีคนที่เข้าองค์ประกอบที่จะต้องถูกออกหมายจับเพิ่มหรือต้องออกหมายเรียกเพิ่มเนี่ยประมาณสักกี่คน
มีแล้วก็มีติดต่อจะเข้ามามอบตัวก็มีนะครับติดต่อไม่เชิงมอบตัวติดต่อจะเข้ามาให้การแต่ว่าก็เป็นผู้ร่วมก่อเหตุนะครับ
อย่างในนกนี่ในที่ว่าเป็นคู่กรณีโดยตรงเลยใช่ไหมครับที่ถูกยิง
เป็นใช่ครับส่วนหนึ่งคือมี2กลุ่มนะครับมี2กลุ่มก็อย่างที่บอกเป็นกลุ่มย่านฝั่งธนใต้ด้วยกันนะครับรู้จักกันมีความขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับส่วนจะมาเจอกันโดยบังเอิญหรือนัดหรือทราบว่าอีกกลุ่มมาแล้วตามมาเนี่ยอันนี้ ยังไม่ลึกถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ทราบว่า มีความขัดแย้งกันมาก่อนนะครับ
มาจะเข้ามาให้การทั้งหมดกี่คนนะคะ
ก็ เป็นเพียงคำกล่าวอ้างนะครับบอกว่าเดี๋ยว3 ทุ่มจะมานะครับ ก็จะมี ชักชวนกันมาซึ่ง เราระบุตัวได้หมดแล้วอย่างที่บอกนะฮะว่ากี่คนกี่คนระบุตัวบางคนรู้ชื่อจริงหมดแล้ว
อืม
บางคนรู้ชื่อเล่นแต่ว่าสามารถถึงอยู่ดีครับถึงทุกคนต้องมาให้ปากคำหมดนะครับ
อย่างคน
ที่เราระบุได้เนี่ยครับคือเราระบุได้ทั้งสองฝั่งเลยไหมครับหรือว่า
สองฝั่งครับ
ตอนนี้คร่าวๆแยกกันยังไงบ้างครับว่าฝั่งนั้นกี่คนฝั่งนี้กี่คน
ก็ ฝั่งแรกเนี่ยนะครับ10 คนนะครับชาย9หญิง1นะครับก็ตอนนี้ให้ท่านรอง ที่คุมสืบสวนเนี่ยจำแนกมาหมดแล้วคนนี้มาจองโต๊ะคนนี้จ่ายเงินคนนี้อะไรนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยชาย5หญิง4นะครับอันนี้มาเที่ยวนะครับแล้วก็ ใครจองโต๊ะใครอะไรเราระบุแล้วก็ ให้งานปอของมักกะสันเนี่ยไปเอาใบเสร็จไปเอาอะไรมานะครับก็ ทำให้รัดกุมที่สุดครับ
ทราบว่าวันนี้ทางญาติของหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยพยายามเข้ามาขอประกันตัวด้วยใช่ไหมครับ
มีติดต่อเข้ามาซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นญาติหรือไม่นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระหว่างสอบสวนซึ่งยังให้ประกันไม่ได้นะครับ